อัปเดตกันทุกคนสดๆ ร้อนๆ เลย เพราะว่าตอนนี้ลิซ่า landing ลงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าสามสาว BLACKPINK เขาก็กลับเกาหลีใต้เหมือนกัน แต่ลิซ่ายังไม่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวใดล่าสุดมาแล้วนะครับทุกคนลิซ่าอยู่ที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่บ้านของตัวเองเพื่อที่จะพักผ่อนลุคมาวันนี้คือเก๋กู๊ดมากๆเลยความเป็นชุดวอร์มสไตล์ของลิซ่ากับชุดที่ไปขึ้นสนามบิน เสื้อแจ็คเก็ตของ We Are LLOUD นะครับ ใครที่มีบอกเลยว่าโคตรจะต้องเอามาขิงแล้วแหละ เพราะว่าลิซ่าเขาก็ใส่มาอวดไอเทมของ We Are LLOUD ทั้งเท่ทั้งเก๋แล้วก็หาซื้อยากมากด้วยใดๆที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือลิซ่าดูเหมือนว่าน้องนั้นจะสดชื่นมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้พักผ่อนเอ้ย ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์รวมไปถึงตอนนี้ล่าสุดกลับที่เกาหลีใต้ แสดงว่าวันพรุ่งนี้งานของหลุยส์วิตตองอีเวนต์ประมาณ 6 โมงเย็นทางฝั่งเกาหลีใต้น่าจะเป็นจริงลิซ่าน่าจะเข้าร่วมจริงๆ ตอนนี้น่าจะคอนเฟิร์มไปที่ 70-80% แล้วทุกคน เอาเป็นว่ามารอลุ้นกันดีกว่าวันพรุ่งนี้ลิซ่าจะปรากฏตัวในงานหลุยส์วิตตองเป็นลุคแบบไหน สาวสวยน่ารักสาวเท่สาวเซ็กซี่หรือว่าสาวแซ่บแต่ใดๆนั่นก็คือรองเท้าอีกแล้วทุกคน Nike Jacquemus X กันกับ Nike อีกแล้ว คราวนี้มาเป็นสีใหม่สีชมพูหวานแหววเลย ไม่รู้ว่าเป็นคอลเลกชันในอนาคตอีกไหม แต่ที่ชัวร์ๆลิซ่าใส่ของ Jacquemus X กันกับ Nike บ่อยมากเลยอยากรู้เหมือนกันว่าน้องนั้นมีงานอะไรแอบแฝง มีงานอะไรที่กำลังรอเซอร์ไพรส์อยู่ระหว่างการร่วมมือกันกับ Jacquemus Nike แล้วก็ลิซ่าแถมลิลลี่ที่ได้ไปเจอลิซ่าในสนามบินอินชอนนะครับเขายังบอกว่าลิซ่าดุกดิกสดใสน่ารักมากๆ น่าจะชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วมารอดูกันนอกจากหลุยส์วิตตองอีเวนต์แล้วจะมีงานเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหม หรือว่าลิซ่ากับการถ่ายภาพยนตร์อย่าง Extraction Tiger นั้นกำลังจะถ่ายทำแล้วเหมือนกัน มีแต่เรื่องลุ้นๆทุกคน เพราะว่าเดือนธันวาคมคือเดือนที่ไม่มี World Tour แสดงว่างานของลิซ่าต้อง run ฉ่ำๆเลย เพราะว่าสิ้นปีนี้น้องจะกลับมาประเทศไทยนะครับ เราหวังไว้เลยว่าลิซ่าจะได้พักผ่อนส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่อย่างสุขกายสบายใจเอาเป็นว่าตอนนี้ล่าสุดลิซ่าอยู่ที่เกาหลีใต้เรียบร้อย มารอลุ้นงานวันพรุ่งนี้กัน